บาัสดีทุกคนจ้ามิน้องโดดลัดจะพาทุกคนไปเบิ่งวิถีชีวิตของคนดาวเฮานอยทุกคนเนาะมื้อนี้น้องโดดลัดจะพาทุกคนไปมั่งเงินซาบ้านหลายหลายาไปทุกคนเดี๋ยวน้องโดดลัดจะพาย่างเอาไปตามป่าเนี่ยบนน้อเฮาเห็นเพื่อนเพื่อนไผ่กบไม่ชนนะทุกคนเนะเงย่ย่างเดียวเลยรแ้วพี่น้องอ่ะไปไปพี่น้องเฮาก็จะเดินทางไปหาหมู่บ้านเฮาจะไปปุ้นเอาปุ้นเอายังน้องนก ยากเงือนชาวบา้านฮ้ปุ้นปุ้นเอาลูกๆของประชาชนไปเอาหมดเด้งพูนมั้งนี่ฮะมันนี่ค่ะเงี้ยค่มาเดงแต่ว่าน้องโดราบปรเดีย๋ยเงี้ไไยเออไข่ไก่เออจะไปเงี้ยเอาไข่มาเดงไข่ปลายมาไว้เกงเซโนไม่เกงเซโนมัน เองเซปลาโค่นะทุกคนแต่ว่าเ้าบ่มีเด okay. <Ooh, S 2> ี๋ยวห้อกเราเอาส่วนท้ายไปเบิ่งนะทุกคนเลยเห็นเฮือนหลังประชาชนแล้วส่งส่งหลังคาเฮือดยัางย่างยังบุฮางเนี่อยแล้วใบเห็นเนาะเนี่ก็ยังบุฮางเดี๋ยวู้ว่าสิมีไข้ดูโกเท่านั้นล่ะ าซาซุนกับจะต้าสู้ฮาได้ทุกคนได้ยับถอยออกไปเนาะเพราะว่าปราษาสนผู้นี้นมีมิดในโตมันจะกัดเฮาเนะทุกคนโอ้อยู่ลาบบได้เลยพี่น้องเลยผมไปหานไม้แล้วผมตอนนี้เขากำลังหาไม้ที่เขาจะเอามาี่ยชั่นเทวีาอาต ตัต้ัดชั้นอ่ะยับขึ้นไปอีกเลยเหรอก็บ่อสั้นโพสเข่าบ้านห้างชุงไม่ได้แะป้อยตอยนี่เากำลังจะพันไม้มาหิดไม้แห่เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือแนวใส่ไข่เด้งของเฮา น้องโดลาก็คือแบบวบ่ได้ถืออย่างมากเนาะทุกคนเพราะว่าน้องโดลาบ่ได้แ่เนาะนี่ม,มอาจเพิ่นแ่เนาะโอ้ยได้แล้วเนาะันไปไปแล้วเนาะ ใครได้ผู้ผู้ยิ่งผู้นี้เป็นเมียบุผิดบังทุกคน,นหาเงินเออหาเน่ยกินเก่งน้องนกนอ้นอยนอีน่ทุกคนเอ้ยคัวหอกครัวหอยครัวกระปูนี่คือพ้นมันตัวไรอันเห็นันเฮือนกบแล้วตาสวดไขว่านนองนกกกรนเพื่นไปที่ได้นะ มาค่ะป้อมันี่ยบอิ่มอยู่แบาบวอ,นะอยู่พูนาะนี่สิเลไปอยยูเฮือนกับยังยังโบหินมีไปกินนะเมืออ่อเดี๋ยวมีต่ค่อยไปเดียวกินมีต่ค่อยกินกลางคืนค่อยกิกนก็อเ <laughs> พ่อเทเด็กสุคนเนื้อน,น้องโรล,ล่านี่บบเคยได้เงี้ยเงี้ยปบบินพี่น้อง เป็นบ้านนกลาด่ะปี่สาวบ้านนกลาพี่น้องเอ,อ้ยแ่ค่ะมาเดวมวินแยเป็นยุ่แต่ตัวเล็กม,มันมาแล้วมันคว่ำแงบมานโซซำห้างไปแล้วมันมันเริ่มจะคว่ำเลยพี่น้องก็ตาลใครมาเร็งนะจักเพื่นแ่ตัวใดพี่น้องเอเพื่พอเอออพื่นแยเด้อครอพอเพรท่านเบึ่งซ้ำเพราะว่าบม่มีใครว่าสนนแ่ตนันใดก็โบอก,บอกเดียวเลือเลยน,น้อง เนี่ยหังนเล็กน้อยเน,น,น,น้อยนี่แหละมันกะซีมีเลยเบียดฮันเดช่ะพี่นอ้องเลยมีไข่เยอะเลยพี่น้องไข่ไปลาฮากาจะเฮดเป็นยิ้มเป็นงามเนี่ยพี่นอ้องเลยแล้วเฮาก็ซุปกระยังไส่เกียวกี้กี้อ่ะเราก็มาเนี่ยหัยงยางแล้ว เอาเทอาวานะจนห้างเนาะาทุกคนรอตีตามส้มนะวันพม่นี้เฮาตีไตบโบน,นะทุกคนเนาะการหาอยุ่งหาก,กินกับคนข้างที่จะลำบากนิดหนึ่ง เราก็ต้องได้ยังล้อไปทุกคนเห็นหังแล้วก็แง่โน้ยใหญ่แง่เบิดโอแต่ว่ามีไข่เวลาตัดแล้วนะตัดต่ำนึงเขาก็ได้ไข่แล้วพี่น้องเลยยังขาอันยังกระดานว้ามันบินได้เลยโวหมดเลย มันคือเท่าเทนอสีมันตอนนั้นแหละสีค่อยแน่นะระง่าไปมีหอมโมแดงซะเออหาส้มกินกับเม่โมเดงนี่ตำมเจี๊บไเด็กเม่โมเดงนี่กินเอาไปช้างคีเออเอาเชือกเดือยเออมีติเออของใหญ่พูใหญ่ได้สินะโอ้ไปเอาอยู่มพูขึ้นรถแจ๊กไปเนาะ ป๊าโมเดลนี่ป๊าไได้ม่หือบ่มาปิดปากไบ่เออคนเท่านี้บาดเมื่อก็แลเฮาจะนรถไปเอาไปไปางคองไปทางคองน้อยโอ้ยม่กะยานเลยนะ้โอ้ยไปแน่นอนยากทีเดียวเพก็ยบ่ได้กินดนด้นงเอาเมมันไว้ตําแจ่วซ่ๆโอ้ยพี่น้องหางมีใหญ่ห่แต่เรื่องสมเอง่ ตามวิธีชีวิตของสาบานครนเย็นอยู่ทางคุณเห็ดอะไรได้เนาะทังให้เย็นหมดเเห็นทุกกันแม่มาเอาะล้วนะมึงกี่มตอนนั้นได้เนเย็นึงตดานี่นี่บ้าทางนี่นี่ทงเห็ดใหม่สิมีบ่กทางเฮ็ดใหม่น่าจะบบมีเนาะ มีแต่เบเดด,ดมีอยู่นิดหน่อยเดียวน้องเนาะไข่หน่อยเดียวพี่น้องเสร็จแล้วมีแต่เมย์มันนี่เลยอาหารอันอุซ่าของเราในวันนี้ตัวนั้นมันยังน้อยอยู่ละเออเด็ดช้ำคำมันบุหรือเพราะว่านี่ห้างยาวๆน้อยๆน,นะ มีเลยจ้ะวะห้างใหม่มันมมีปะเดินทางต่อพี่น้องเดี๋ยวเขาจะไปหาห้างมาเด้นเรื่อยๆเลยพนดีตัวนะ่ะปุ่นบีไว้เล้นะครับผมไม่ฟนแย่แล้วตายละละโะแม่คอยนะเออ กานเห็นไข่ไันได้เฉลี่ยนะได้บีนะโสรไปทุกคนเดี๋ยวน้องโดราหาห้างโมเด็งก่อนน้องพี่น้องนะตอนนี้เรากล้ากลังหาหางโมเด็งน้องพี่น้องเพื่อจะไปเห็นอาย่พอถีนน้องพี่น้อง บ้านเท่าเมื่อแล้วน้องโรลาสีผ้าทุกคนกินส้มเมี่ยงเจี๊ยบมะเดกย่างมาเลยแม่น้ำมันไก่กินมาด้วกินมาดือยเนาะเออห้าสิบบาททุกคนไปเอามาดือด่อทุกคนเนาะโู้โหซินี่หรือบป่าเนาะมะกะชีไปด้ไปกินทั่วเดอกินทั่วเดชว่ะกินทั่วทีบกินทั่วเดชเนาะกินเพียงกินเพียงเหรอเวใช่แล้วเนาะ มันเหียวเป็นไรที่จะไม่เฉียวเนยเป็นอะไรรูสานมันส้มๆมัน,มานมาลายแบลาดกับว่าส้มๆพ,พาดนะบ้ามากที่มันจะไปหวากนกอเะเอาได้ไ,ด <S <S ไหไปไหมแน่น ไปว่าแล้วไ้มมันสั่นโู้ดย่บไปอีกน่าร้ายลวบกมันก็ไบูงไปไหนั เห็นเงินประทันเนาะรดปีมากึ urgency, ้นมากงดปีมากไปยังงหลไปพี่น้องได้กินก็กินพอได้กินแล้วกแล้วตอนนี้เฮาก็กำลังจะเปลี่ยนไม้นะคะทุกคนเนื่องจากไม่อาจเราทุนบบได้ที่เห็นห้างใหญ่เขาบอกเาาว่า งามเดือนสามอาจารย์เพื่ออุทธรบไว้บนหินลายหางแล้วพุดกันเลยตาสีใจ่มไปสองเบอร์กันเลยบายวิถีชีวิตของคนเราเขาก็มีสำเนาละทุกคนมีแต่หากินกับหากินหากินแล้วก็หากินตื่นมาน่ะอยู่ได้เพื่อกินอยู่กินเพื่อได้นะคะทุกคน รู้ไหมว่ามันหมายความว่าย,ยังไงอยู่แล้วเขาก็ต้องกินกินแล้วเขาก็ต้องหาแล้วเขาก็ต้องได้เน,ะ <c oughs> นาะอ่ะไปทุกคนเดี๋ยวเขาจะเดินทางไปทางอื่นเนาะม,มีอยู่มีอยู่ยตแต่ว่าในกล้องในบ่เห็นทุกคนถ่าเม,มื่อบึงอยู่เมื่อหนาวอะเขาเรีนๆๆนยหลายเลยน้อยเนาะทุกคนเนาะนีคนงานก็ได้ตัวใหญ่ัวน,นี้ทุกคนเขาก็ได้อยู่ได้โอ้บริยานเลยโผ โอ้ไม่กอดฉันกลัวเลยฉันกลัวจังเลยไปพี่น้องทุกคนมีแต่เกิดเหตุที่บนจำเป็นที่ต้องเกิดกับห้าวตลอดเลยบุกเกิดไฟใหม่ก็ถือมามุ้ยกัดทุกคนเอ้ยบาดนี้เด้กผู้ตุ่มเต็มเลยพี่น้องโอ้ยโอ้ไปถืออยังนี้มามุ้ยทำไมอ๋อตัวโอเคตัวมามุ้ยป่าเทุกคน อันตรายบ่มีไฟถืกมีแต่น้องโดนลาถืมผู่เดียวเออเขาเตือนแล้วบอกอย่าเข้าอย่าเข้าย่าเข้าเดียวเนี่ยนะพี่น้องเลยบอกแล้วไม่ต้องเข้าตอนนี้เขากนั่งทาป้าทุกคนผิดยังบ่ได้ตัวมันเป็นพืชเดี๋ยวทุกคนเป็นบมเมนตัตซ์เด้มมาโมยเนะโอ้ยคนเขาหูุดดอกเครื่อมาโมยอะทุกคนอ้าอาาอาาาาานาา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 า่าทากานาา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 านาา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 า เขาก็ได้ไปท,ที่ยังไรยังท่ามีแต่เอาห้งองโมเดลทุกคนเดี๋ยวเขาจะถามพี่น้อาจิได้ร้านก็ไปทุกคนเขาก็จะได้กลับเล้อเด้อพี่น้องเด้องี้ได้เยอะยังนะพี่น้องเกลือพึ่ง,งกับยังเวล่าไปไม่กระปุมเมาตายนะ <laughs> ความชวยก็เกิดแต่น้ำน้องดูร้านนี่แหละพี่น้องเหยอปะเดินทางกลับบ้าน เขาไม่เหนกับเมื่อเราไปขวดเลยแรกดเบาได้ดานปาปลาก็ไม่เบึ้งเลยพี่น้องยังคาดอยู่อืมไปเมื่อกันเด้อพี่น้องเด้อบ้านี้ เมื่อมาจืดมามุ้ยกัดแล้วก็เมื่อแล้วก็ได้ชิมชเมื่อก็ดีแล้วทุกคนมามามามได้บ่มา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 เาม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 มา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 มบ่ามามามมาามามาาา มึงซิงเสือบอกพ่ทุกคนเดี๋ยวนี้ยังคันแก้งคันขาอยู่ทุกคนเริ่มคันไหมแล้วพี่น้องมันคือใบยาคันจะกลัว มีทังแน่นะคะได้ทังแน่วะปลาซิวแล้ปลาซิวตัวนี้เอาบ่มีวะตามภาษวพุทธคนเอ้นสามสาวคนมา เบอร์ไงกระเป๋ากวกระเป๋าเกือบกะได้หวยตัวเล่นตัวนั้นตัวนี้ก็เกือบของผู้นึงอันนี้ก็ของผู้นึงอันนี้ก็ของผู้นึง่งอ้าพี่น้องเดี๋ยวน้องรุ่นละก็จะได้กลับแล้วจ้าอ้าทุกคนเนี่ยน้องรุ่าละก็จะได้กลับเลยคนเอ้ยขันเคียงคันขาอยู่ในนี้นนกัอ,อ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามน้องลูลาแน่เด้อโนน้องลูลาสิได้เปลี่ยนชื่อสล้วพี่น้องเอ้ยไปทางใดก็บุญเด้อฟังนะไปกันไปซิเบ็ดกับไมเก้อปลาหาบ่ได้ຖືກแมงอันนี้กัดเออຖືກตุ้มแยືກอันเครือมะมุยนไทยอื่ก็กไก็ใสกดติดตามน้องานเด้ออหลายๆบ๊ายบายจ้า